5 โปรแกรมฟรีที่ควรมีไว้ติดเครื่องช่วงนี้นะครับมีคนรู้จักแม้กระทั่งน้องๆนะครับคอมเมนต์เข้ามาว่าซื้อของหรือซื้อคอมพิวเตอร์เนี่ยผ่านออนไลน์แต่กังวลว่าอะไรครับกลัวไม่มีโปรแกรมนะครับซึ่ง 5 โปรแกรมพื้นฐานเนี่ยที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับเป็นโปรแกรมที่คุณสามารถติดตั้งได้เองนะครับดาวน์โหลดและติดตั้งได้เลยนะครับซึ่งเป็นโปรแกรมพื้นฐานที่ควรจะมีไว้ติดเครื่องด้วยเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าวิธีการดาวน์โหลดติดตั้งแล้วโปรแกรมอะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้อยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับก็เป็นหน้าแรกเลยครับโปรแกรมแรกที่ผมจะแนะนำ Adobe นะครับ Acrobat Reader นะครับ DC เวอร์ชันล่าสุดนะครับซึ่งทั้งหมดใน 5 โปรแกรมที่ผมจะแนะนำวันนี้นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วนะครับชื่ออะไรนะครับว่าโปรแกรมอะไรนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นโปรแกรมพื้นฐานที่เราควรจะมีไว้ในเครื่องนะครับถ้าเครื่องไหนบางคนเนี่ยที่มีส่วนของ Windows เองนะครับอย่างเช่นเป็น Windows มาพร้อมเครื่องเนี่ยบางครั้งจะมีโปรแกรมนี้ติดมาให้หรือบางครั้งก็ไม่มีนะครับเอาล่ะเราสามารถติดตั้งโปรแกรมนี้ง่ายๆครับก็วิธีการติดตั้งนะครับก็คุณแค่เลือกมามันมี 2 อันที่คุณต้องอ่านนิดนึงนะครับอันนี้เป็นดาวน์โหลดแบบ Trial Version ก็คือได้ 30 วันอันนี้เราไม่ดาวน์โหลดนะเราใช้โปรแกรมที่เฉพาะในการอ่านนะครับไม่ได้แปลงไฟล์นะครับอ่านเฉพาะอ่านนะ ในส่วนด้านขวามือก็คือการยอมรับแล้วก็การเลือกในส่วนของภาษาได้ด้วยคือต้องการเปลี่ยนภาษาได้แต่ภาษาเนี่ยนะครับก็คือต้องบอกว่าเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วแหละเพราะภาษาไทยเราไม่มีนะครับแล้วกดยอมรับไป สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำเพิ่มก็คือ 2 อันนี้ฮะอันเนี้ยวิธีการดาวน์โหลดเนี่ยกดตรงนี้ดาวน์โหลดได้เลยแต่ 2 อันนี้ก็คือมันหมายความว่าเขาจะมีโปรแกรมเขาชื่อว่า Make Coffee เป็นโปรแกรมแอนตี้ไวรัสติดตั้งมาให้คุณต้องการไหมถ้าคุณไม่ต้องการให้คุณติ๊กออกนะครับถ้าคุณต้องการแล้วกดเข้าไปก็ได้ครับดาวน์โหลดนะครับจากนั้นระบบจะทำการดาวน์โหลดที่สำคัญนะครับโปรแกรมพวกนี้ต้องต่ออินเทอร์เน็ตนะครับก็คือหมายความว่าคุณต้องมีอินเทอร์เน็ตที่บ้านถ้าไม่มีก็ไปหาร้านอย่างเช่นร้านกาแฟหรืออะไรพวกนี้นะครับสามารถไปขอ Wi-Fi แล้วเขาก็ดาวน์โหลดเข้ามาแล้วก็เก็บไว้ครับนี่ครับ ไฟล์ที่ดาวน์โหลดจะเป็นไฟล์นามสกุล .exe ดูนะครับและกดดับเบิลคลิกเลยครับ จากนั้นนะครับระบบจะทำการติดตั้ง นี่ครับอันบนคือโปรแกรม Adobe นะครับ Acrobat Adobe Reader นะครับ ก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นโปรแกรมที่เราต้องการติดตั้งส่วนอันล่างเนี่ยเป็นโปรแกรมแอนตี้ไวรัสนะครับที่เขามาให้นะครับซึ่งจริงๆมันก็ใช้งานได้ไหมระดับหนึ่งแหละครับอยู่ที่คุณชอบหรือเปล่านะครับอันนี้เป็นของเขาเรียกว่าแถมมาด้วยนะครับเอาละตอนนี้เราดาวน์โหลดก่อน ครับเรียบร้อยแล้วนะครับจะกด finish ก็ได้แต่อีกอันนึงให้ผมสังเกตนะครับก็คือตัวนี้นะครับคือถ้าเราใช้งานร่วมกับ Chrome เนี่ยเขาจะมีในส่วนของ Extend นะครับก็คือตัวในส่วนของเรียกเป็นเครื่องมือในส่วนของ Adobe นะครับให้อยู่ในเว็บเบราว์เซอร์นะครับก็สามารถเปิดได้นะครับต้องการเปิดไหมผมเปิดไว้นะครับแล้วกด finish ครับจากนั้นนะครับโปรแกรมนี้ก็จะขึ้นมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับคุณก็มีโปรแกรมในส่วนของการใช้งานอ่าน PDF นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นโปรแกรมที่ฟรีนะครับอันนี้ควรจะมีติดเครื่องไว้ผมแนะนำเลยถ้าไม่มีทำไงไม่มีตอนนี้ปัจจุบันเนี่ย Microsoft จะเปิดเป็นโปรแกรมของ Microsoft Edge นะครับตอนนี้เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับให้ตรงนี้เป็นในตัวของ Acrobat Reader นะครับเรียบร้อยนะครับอันนี้ปิดโปรแกรมนะครับอันนี้โปรแกรมแรกผ่านไปนะครับต่อมาโปรแกรมที่ 2 ที่เราต้องมีแน่นอนเลยครับคือ Line นะครับตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยคนไทยติดตั้งในส่วนของการเขาเรียกว่าใช้งานเชื่อมต่อคุยกันเนี่ยผ่าน Line แม้กระทั่งการประชุมใช่ไหมครับ อ่ะวันนี้ก็มีในส่วนการดาวน์โหลด Line นะครับก็คือเราก็มาดูครับว่าตัวของเราเนี่ยเราใช้งานบน OS อะไรนะครับอย่างเช่นในส่วนของผมใช้ Windows ก็กดไปที่ Windows คนที่ใช้ Macintosh นะครับกด Mac OS นะครับคนที่ใช้ Chrome กด Chrome ครับตรงนี้นะครับเราสามารถเลือกได้นะครับก็กดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับปุ๊บนะครับคุณจะได้ในส่วนของ Line ขึ้นมานะครับถามว่า Line ตัวนี้กับ Line ในส่วนของ Windows Store ต่างกันไหมก็นิดหน่อยครับเพราะถ้าเกิดเป็น Line ตัวนี้นะครับก็จะใช้งานกับร่วมกับ Windows 7 ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้อง Windows 10 นะครับแล้วก็ดับเบิลคลิกครับเลือกภาษาครับอันนี้ข้อดีก็คือมีภาษาไทยด้วยแล้วกดโอเคครับต่อไปครับ ต่อไปเลยนะครับไม่มีอะไรครับมันมีแค่เงื่อนไขการติดตั้งว่า เงื่อนไขการใช้งาน Line พวกนี้นะครับ เรียบร้อยครับติดตั้ง Line หลังจากนั้นนะครับคุณก็จะได้โปรแกรม Line ขึ้นมาแล้ว พอได้โปรแกรม Line ขึ้นมานะครับคุณต้องการให้ตัวนี้ Line ตัวนี้อยู่ตรงแถบบาร์ข้างล่างคุณก็แค่คลิกขวาครับเลือก Pin to Taskbar นะครับเพื่อความง่ายสะดวกในการใช้งานนะครับที่เหลือก็ใส่อีเมลใส่ password นะครับแล้วหรือจะผ่าน QR code ก็ได้ครับใช้งาน Line นะครับง่ายๆมาต่อที่โปรแกรมที่3ครับโปรแกรมที่ผมแนะนำว่า น่าจะใช้เพราะว่าผมเองก็ใช้อยู่นะครับชื่อว่า VLC Media Player นะครับเป็นโปรแกรมดูภาพยนตร์ครับต้องบอกก่อนว่าเมื่อใช้งานในส่วนของ Windows อย่างเดียวเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไม่สามารถดูไฟล์บางไฟล์ได้นะครับ VLC ตัวนี้สามารถดูหลายไฟล์ได้ด้วยนะครับไฟล์วิดีโอต่างๆนะครับก็กดดาวน์โหลดครับอันนี้ก็จะบอกให้บริจาคถ้าคุณพร้อมจะบริจาคนะครับอันนี้ตอนนี้ผมดาวน์โหลดก่อนเพราะอันนี้สามารถเลือกได้ว่าคุณจะบริจาคหรือเปล่าพอกดมาเสร็จปุ๊บเนี่ยครับก็จะมีเวอร์ชันที่เขาดาวน์โหลดมาเป็นเวอร์ชัน64 บิตนะครับกดเซฟไว้ครับแล้วก็กดติดตั้งครับอันนี้จะมีภาษาไทยไหมมีครับเลื่อนลงมาครับนี่ครับภาษาไทยกดโอเคแล้วก็ต่อไปเลยครับ แล้วก็ต่อไปครับแล้วก็ติดตั้ง เสร็จสิ้นครับ แค่นี้เองครับเราก็สามารถนำในส่วนของเขาเรียกว่าตัวโปรแกรมตัวนี้นะครับเวลาเราเปิดหนังหรือเปิดภาพยนตร์เนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าเป็น VLC นะครับ ตรงนี้ถ้าเกิดต้องการอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลเครือข่ายการปรับปรุงอยู่สม่ำเสมอเนี่ยนะครับก็ติ๊กไว้ถ้าไม่ต้องการก็กดเอาออกครับแล้วทำต่อนะครับแล้วก็ปิดนะครับ ต่อมาโปรแกรมที่4ครับเป็นโปรแกรมที่ผมชอบมากนะครับชื่อว่า PhotoScape นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโปรแกรมที่จะช่วยคุณตกแต่งรูปแก้ไขรูปนะครับก็อันนี้เป็นเวอร์ชันฟรีด้วยนะครับก็ลิงก์อยู่ข้างล่างเนี่ยที่ผมบอกนะครับกดมาที่ดาวน์โหลดมันมี2อย่างนะครับมี for Windows กับ for Mac นะครับให้คุณกดดาวน์โหลดในส่วนของ OS ที่คุณต้องการใช้งานนะครับก็คือของผมเป็น Windows นะครับ กดมาเสร็จปุ๊บนะครับ ก็ให้กดตรงนี้ครับดาวน์โหลดนะครับ PhotoScape นะครับ รอสักครู่นะครับมันก็จะมีโปรแกรมให้เราเซฟ เนี่ยครับกดเซฟไว้ นะครับ แล้วก็พอเรียบร้อยเสร็จให้กดดับเบิลคลิกที่ตัวไฟล์นี้เป็นไฟล์ .exe ครับ แล้วก็ กด เงื่อนไขครับ ยอมรับไปเลยนะครับโปรแกรมตัวนี้ไม่ต้องกังวลนะครับโปรแกรมตัวนี้ก็คือมีคนใช้งานหลากหลายแล้วก็จริงๆแล้วเป็นโปรแกรมที่ใช้งานง่ายนะครับก็รันขึ้นมาครับ นะครับวิธีการใช้งานก็ไม่ได้ยากเลยครับเนี่ยเป็นภาษาไทยด้วยนะครับสามารถเปลี่ยนภาษาได้ไหมกดตรงนี้ฮะเปลี่ยนภาษาเลือกภาษาได้เป็นไทยกับอังกฤษนะครับแล้วก็วิธีแก้ไขภาพอย่างเช่นที่ผมใช้ประจำก็คือแก้ไขภาพนะครับกดเข้าไปแก้ไขภาพแล้วเอาภาพอย่างเช่นผมเอาภาพของผมขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับผมต้องการย่อขนาดแก้ไข resize กดย่อขยายเนี่ยฮะคุณสามารถปรับขนาดไซส์ได้เลยทันที แก้ต่างๆก็คือเพิ่มวัตถุก็คือการเอาพวกนี้ กดเข้าไปแล้วก็ เปลี่ยนสีนะครับปรับความสว่างปรับเนี้ยได้หมดนะครับลองไปเล่นดูนะครับอันนี้เป็นโปรแกรมที่ผมแนะนำว่าเป็นโปรแกรมเหมือนคล้ายๆตัวโปรแกรมตกแต่งรูปภาพคล้ายๆถ้าเกิดใครคุณก็จะเป็น Photoshop ใช่ไหมครับแต่อันนี้เป็นโปรแกรมที่เป็น PhotoScape ฟรีครับโปรแกรมที่4แล้วนะครับ แล้วก็โปรแกรมสุดท้ายที่ผมแนะนำแล้วก็อยากบอกเลยว่าต้องใช้กันนะครับเพราะอะไรเพราะว่าชื่อว่า 7-Zip ครับคือโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่เวลาคุณโหลดโปรแกรมบางโปรแกรมเข้ามาคุณต้องแตกไฟล์ออกมานะครับหรือคุณจะต้องส่งไฟล์ให้คนอื่นเนี่ยบางครั้งต้อง zip ไฟล์เพื่อลดขนาดของมันนะครับ 7-Zip ก็เป็นโปรแกรมเขาเรียกบีบอัดข้อมูลที่ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับให้คุณเลือกนะครับเวอร์ชันนะครับปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นเวอร์ชันอะไร เป็นเวอร์ชันในส่วนของตัว 2.0 ของผมเลือกนะครับแล้วก็เป็น .exe นะครับแล้วก็เวอร์ชัน Windows ของเราเป็นอะไรเวอร์ชันของผมเป็น Windows 64 บิตผมก็เลือกตัวนี้นะครับกดดาวน์โหลดครับ จากนั้นจะได้โปรแกรมตัวนี้ขึ้นมาเซฟครับ ดับเบิลคลิกครับ แล้วก็ install สักพักก็เรียบร้อยนะครับกดโค้ดนะครับ เมื่อเรียบร้อยเสร็จแล้วกดมาที่ยกตัวอย่างสมมติว่าผมมีไฟล์ตัวนี้นะครับ Blackmagic นะครับเป็นไฟล์ Setup ผมไม่ดาวน์โหลดจากเว็บไซต์มาเนี่ยเป็นไฟล์ zip เพราะมีขนาดใหญ่นี่ 1.5 กิกนะนี่ไฟล์ขนาดใหญ่นะผมต้องแตกไฟล์นี้นะครับโดยการคลิกขวาเลือก 7-Zip แล้วก็ข้อดีคือมันเป็นภาษาไทยครับถามว่าแยกไปที่ไหนนะครับก็บอกแยกไปที่นี่นะครับแยกมาที่นี่โฟลเดอร์นี้เลยนะครับ ก็กดนะครับ สร้างขึ้นมา จากนั้นเขาจะแยกไฟล์ออกมา เวลาเราบีบอัดไฟล์ข้อมูลเนี่ยหลายครั้งที่บางคนโหลดโปรแกรมมาแล้วมันเปิดไม่ได้เพราะมันต้องแตกไฟล์ข้อมูลออกมานะครับก็คือจากที่บีบอัดออกมานะครับเรามาดูซิว่าจาก 1.5 ก็เป็น 1.8 ก็หมายความว่าเขาลดไปถึง300 เมกนะครับนี่ก็คือเป็นไฟล์ที่ zip มานะครับก็เรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้างครับกับ 5 โปรแกรมฟรีๆนะครับพื้นฐานที่คุณจะมีในคอมพิวเตอร์นะครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ต้องการหาโปรแกรมที่มาติดตั้งเองนะครับใช้งานเองนะครับเผื่ออนาคตด้วยถ้าเกิดลง Windows ใหม่ก็สามารถดาวน์โหลดโปรแกรมพวกนี้มาใช้งานได้เลยนะครับเอาละฮะถ้าชื่นชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับและอย่าลืมนะครับถ้าชื่นชอบเทคนิคดีๆแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามช่อง catch5 IT อย่าลืมกดกระดิ่งครับเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 IT ครับ